สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมจะพามาชมเหรียญพระครูญาณสาธร หรือพ่อแฉ่ง วัดปากอ่าว บางตะบูนนะ รุ่นแรก เดี๋ยวมาลงกล้องดูกัน อันดับแรกที่ผมอยากให้ดูเหมือนเดิมเลยคือเม็ดตาหลวงพ่อ ของเก๊ไม่เหมือนของเก๊เม็ดตาเบลอร์ นี่เม็ดตาคมมากเห็นไหม คมแล้วคม เห็นไหม คมแบบนี้เลยนะจำไว้เลย เม็ดตาต้องคมแบบนี้ แล้วดูร่องแก้มร่องหน้าหลวงพ่อ เห็นไหม ร่องแก้มพ่อต้องคมเลยนะแก้มตรงนี้ร่องตรงนี้คม คม เป็นรอยกระแทกปั๊มเลยนะ ดูเม็ดตาหลวงพ่อไม่มีเบลอร์ ติดคมเป็นเม็ดกลมเลย ของผมไม่มีไรผมนะหลวงพ่อ อาจจะมีบางๆแต่ไม่รู้สึกหมดแล้วหรือเปล่า เพราะเหรียญนี้สึกหน่อยๆมีบางๆมีไม่ไม่เต็มหรอก ดูจมูกแบนไปหน่อย หน้าหลวงพ่อ ดูตัวหนังสือ ขาวขาวพร นะ เด้งๆแบบนี้เลยตัวหนังสือคมคมคมสวยๆแบบนี้เลย มีรอยขีดผ่านตรงนี้ด้วย แต่คอควายยันยอหญิงเนี่ย ดู ตัวหนังสือข้างล่าง ดู ตัวหนังสือ เป็นแท่งแล้วคงแท่งแบบนี้เลยนะ เป็นรอยกระแทกปั๊มมีรอยการแกะเห็นไหมเป็นธรรมชาติเห็นไหม มันจะไม่ลื่นๆไม่ลื่นๆเมือกๆไปเฉยๆอ่ะ ดูสังกติคมไหมสังกติหลวงพ่อเห็นไหม คมมันเป็นพระปั๊มอ่ะ ดูออก ดูหน้า มาดูตัวตัดกัน ต้องตัดเกือบสุดแล้วก็ฉีกเห็นไหมเป็นเหรียญเล็ก ยังมีรอย รอยฉีกเลยแต่รอยฉีกน้อยเห็นไหม ที่เราเป็นเหรียญบาง เห็นไหม มาดูข้างหลัง หู เจาะดันออกมาเลยไหมเป็นธรรมชาติเลยไหม รอยปิ้นออกมาเลยปิ้นปิ้นเลยเจาะใหญ่ก็จริงแต่ก็ปิ้นใหญ่ ปิ้นเนื้อออกมาใหญ่เหมือนกัน ดูตัวหนังสือไหมที่ผมบอกพวกนี้ต้องมีรูต้องมีรู คนแกะเขาต้องแกะ มีรูอยู่แล้วเพื่อความสวยงาม เห็นไหมต้องไม่ตื้นไม่เบลอ แม่รูนี่ต้องมีเห็นไหม ตรงหัวยันตรงอะไรพวกนี้ต้องไม่ตื้นไม่เบลอ ต้องคมด้วย นะ คมเป็นรอยกระแทกปั๊มไม่นะรูหัวยันพวกนี้ในรูเนี่ย แล้วก็มีขอบปิ้นเห็นไหม ขอบปิ้นรอบเลย เหมือนขอบซ้อนเห็นไหม ปิ้นขึ้นมารอบเลย รอบเหรียญเลย ปิ้นขึ้นมารอบเหรียญเลย มาดูข้างหน้าที มาดูหน้าหลวงพ่อชัดๆจำหน้าหลวงพ่อแม่นๆเกมไม่เหมือน อันนี้ขนาดพระศึกนะ ยังคมขนาดเนี้ย พระใช้งานศึกนะดูหน้าดูอะไร ดูมุมปากมุมอะไรสังเกต คมมาก แม้แต่ผมจริงเหมือนไม่มีมีแค่มีบางๆถ้ามีนะไม่คมชัดหรอก อันนี้สึก เก็บแต่เก็บไม่ดี สภาพเก็บแต่เก็บไม่ดี อาจจะใช้งานแรกๆแล้วก็เก็บ เพราะผิวหลุดหมดแล้ว เงินหาพันปลายถึงหมื่นนะ ตัวเม็ดตาเห็นไหมแต่จำเม็ดตาให้แม่นที่สุด จำเม็ดตาแม่นๆไปเลย ต้องคมแล้วกลม แล้วคมเด้งออกมาอย่างนี้เลย ไม่ใช่เบอร์เบอร์ ดูตัวหนังสือเห็นไหมจำพวกตัวหนังสือพวกนี้ไว้ โอเคครับพี่ ฝากไว้แค่นี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ